กระเทียมพิชิตมะเร็ง ชายวัย หกสิบเจ็ด หายขาดไม่กลับเป็นซ้ำ แพทย์ไต้หวันเผยกรณีผู้ป่วยชายวัย หกสิบเจ็ด ปี หายจากมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และไม่กลับมาเป็นซ้ำ หลังเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน หันมาบริโภคกระเทียมเป็นประจำ ร่วมกับการรักษาด้วยเคมีบำบัด โดยตรวจพบโรคโดยบังเอิญขณะมาตรวจไต นายแพทย์ เจียงโซ่วซาน ระบุว่า กระเทียมจัดเป็นแชมป์ผักต้านมะเร็ง เนื่องจากมีสารประกอบซัลเฟอร์อินทรีย์ และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่ช่วยยับยั้งการเติบโตและแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ดี กระเทียมมีบทบาทในการต่อต้านมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งเต้านม ปอด สมอง และกระเพาะอาหาร อีกทั้งยังเป็นอาหารต้านมะเร็งอันดับสองสำหรับผู้ป่วยโรคไต นอกจากนี้ แพทย์ยังแนะนำให้เสริมอาหารต้านมะเร็งอีก สาม กลุ่ม ได้แก่ ผักในกลุ่มหัวหอมและกะหล่ำ ผลไม้เช่นแครอทเบอร์รี่ มะนาว และแอปเปิล พร้อมถั่วเปลือกแข็งอย่างวอลนัท และถั่วลิสง เพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงการกลับมาเป็นซ้ำในระยะยาว
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด